เสร็จยัง ช่วยแมวอ่ะ แมว แมวแมวนิ่งมากเลยนี่แมวเชื่องนะเนี่ยไม่ขยับเลยเฮ้ย ถามจริง ทางนี้จริงดิ นี่ผมมาถึงโอ้แต่อยากให้ดูข้างหลัง คือข้างหลังเนี่ย ก็สวยมากแล้วนะ หรือเราเอาแค่นี้พอไหม เที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้นะครับผมโจอี้พามาลงภาคใต้อีกครั้งนะครับมาที่จังหวัดตรังที่นี่ถือว่าเป็นจังหวัดรองแต่ว่าก็เต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับผมพามาที่จุดแรกเรียกว่าเขาหนองยวนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นวิวเมืองจังหวัดตรังแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยข้างบนจะมีองค์เจ้าแม่กวนอิมใหญ่มากสามารถขึ้นมากราบสักการะได้หลังจากนี้เนี่ยผมจะพาไปทานข้าวมื้อเช้ามื้อแรกชื่อว่าร้านเลตรังร้านนี้ดังมากเป็นติ่มซำแล้วก็จะพาไปนั่งดื่มกาแฟชื่อร้านว่า ซี เอส เพเลนซ่าเออหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเดินเข้าไปในตัวเมืองไปดูย่านเมืองเก่าเขาบอกว่าในย่านเมืองเก่าเขาจะมีตุ๊กตุ๊กหัวกบเออเดี๋ยวจะได้เห็นว่าเป็นยังไงแล้วก็จะไปปิดท้ายกันที่ชุมชนบ้านน้ำราบทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นยังไงรอติดตามเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเดินเล่นข้างบนแล้วก็ไปกราบองค์เจ้าแม่กวนอิมกันครับไป ถึงแล้วและสถานที่แรกที่ผมพามาเที่ยวในจังหวัดตรังที่แรกชื่อร้านว่าเลตรังสองนะครับเป็นร้านที่ตั้งอยู่ในตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังเลยผมจะพามาดูกันว่าตอนเช้าๆแบบนี้เนี่ยคนจังหวัดตรังเขาจะทานเป็นติ่มซำสไตล์กวางตุ้งแต่น้ำจิ้มของเขาจะไม่เหมือนที่อื่นที่เคยชิมอย่างแน่นอนที่จะเป็นจิ๊กโฉ่วแต่น้ำจิ้มของเขานั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาเข้าไปดูหน้าตาและอาหารที่หลากหลายไปกันเลยไป ซึ่งเมืองตรังเนี่ยเขาบอกว่าจะดังเรื่องของหมูย่างเขาก็เลยเอาหมูย่างเมืองตรังเนี่ยไปใส่ในซาลาเปาเดี๋ยวเราจะมาลองสั่งกันอันนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเอาไปย่างเอ้ยไปไปนึ่งสิไปนึ่งไปนึ่ง เห็นในนี้มาเหมือนกันเขาบอกว่ามันจะคล้ายๆกับเป็นหมูย่างเมืองตรังแล้วก็มาทำกับข้าว
อะไรเดียโหเยอะเยอะมาก อันนี้อะไรนะบะหมี่ ปึ๊บ อันนี้อะไร อ๋อ ขนมผักกาดอ่ะ อันนี้
และนี่คือเมนูจากร้านเลตรังสองที่ผมสั่งมาโอ้โหเยอะมากแต่ว่าจะเป็นเมนูที่เขาแนะนำ โจ๊กจอหมวนโอ้โห กุ้ง อืม โหอร่อยมาก สัมผัสรสชาติคือเขาปรุงมาได้แบบเข้มข้นเลย มาดูติ่มซำกันบ้างอย่างที่ผมบอกว่าติ่มซำของเขาเนี่ยน้ำจิ้มของเขาเนี่ยจะไม่ใช่จิ๊กโถธรรมดาทั่วไป แต่มันจะเป็นน้ำจิ้มที่เขาเรียกว่าน้ำจิ้มส้มเจื้องมันจะออกแบบรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆไหนลองชิมอันนี้เลยนี่โอ้โห ฮาเก๋าจุ้ง โอ้โหนี่ กุ้งเขานี่แทบจะทะลักออกมาแล้ว จิ้มแบบนี้ อืม ตัวแป้งหนึบหนับเลยแล้วก็ น้ำจิ้มอ่ะอร่อย ไม่เหมือนที่คิดข้าวเหนียวหมูแดง อืมอร่อย ไฮไลท์ของเขาเนี่ยหอยจ้อเนื้อปูม้าแน่นๆ อืม เนื้อปูม้าแน่นมาก พายหมูแดง หน้าตาเขาจะคล้ายๆกับขนมเปี๊ยะนะครับเป็นพายหมูแดง ลองชิมนะ อืม นี่คือร้านอาหารเมืองตรังนะครับที่คนจังหวัดตรังเขาจะกินกันเป็นติ่มซำสไตล์กวางตุ้งอยากให้ได้ลองมาทานกันเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่อื่นกันต่อเดี๋ยวรอดูว่าที่อื่นเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างขอกินก่อนนะครับ อืม จากร้านเลตรังนะครับโจอี้ขับรถมาใกล้ๆตรงนี้เนี่ยจะอยู่ตรงย่านสถานีรถไฟจังหวัดตรังตรงนี้เป็นร้านกาแฟที่บาริสต้าหล่ออย่างนี้เลยร้านนี้เนี่ยมีชื่ออย่างกับเวทมนต์ที่ผมอยากพูดมากเลยชื่อร้านว่า Si Esperanza นี่เป็นภาษาสเปนนะครับแปลว่าใช่เหมือนเรากำลังจะได้ดื่มด่ำกาแฟที่ใช่กาแฟหรือว่าบาริสต้าอะไรมันจะดึงดูดน่าทานกว่ากันจะเข้าไปดูกันนะครับไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อแก๊ปนะครับศิลภพศิลาวัชนาในยเคยได้รับรางวัลลาเต้อาร์ตสแมกดาวภาคใต้
อืม อ๋อ แนะนำเมนูที่สั่งหน่อยบอกว่านี่เป็น signature ของร้านที่แบบถ้ามาก็ควรจะสั่งมาลองชิม
อันนี้มีซาฮาราครับ
ซาร่าซาร่านี่มีผสมอะไรอยู่ข้างในบ้างครับ
ซาฮาราจะเป็น ginger ale ครับแล้วก็ช็อตเอสเปรสโซ่ผสมกับเลมอนด้วย
ครับ ผมชอบนะสดชื่นแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นของโปรดของผมเลยนี่ อืม หอมมาก อืมหอมมากดีมากเฮ้ยผมชอบมากเลยอ่ะดีมากเลยอ่ะ อืมผมเชื่อว่าเนี่ยนอกจาก รสชาติของเครื่องดื่มที่ดีแล้วเนี่ยต้องมีลูกค้าสาวๆเนี่ยมานั่ง ทานไปมองหน้าบาริสต้าไปนี่น่าจะมีความสุขน่าดูเลย อันสุดท้ายน่ากินมากอันนี้คือขนมอะไรครับ
อันนี้เค้กช็อกโกแลต flourless ครับ
เห็นบอกว่าร้านทำเองด้วย
ใช่ครับเป็นเค้กช็อกไร้แป้ง
อ๋อเป็นแบบ เค้กช็อกไร้แป้งซึ่งก็เหมาะกับคนที่กลัวอ้วน อืม ดีมากอร่อยมากใครมาตรังเนี่ยผมอยากแนะนำเลยนะว่านอกจากอาหารเครื่องดื่มที่อร่อยแล้วบาริสต้าเขาดีมากเลยครับ จากร้าน ซี Esperanza นะครับอย่างที่บอกว่าใกล้ๆกับสถานีรถไฟจังหวัดตรังเนี่ยผมนัดพี่ปอไว้มาที่รถตุ๊กตุ๊กหัวกบรถคันนี้เนี่ยจะพาเราเที่ยวย่านเมืองเก่าของตรังถ้าใครที่มาเมืองตรังแล้วไม่มานั่งรถตุ๊กตุ๊กหัวกบเนี่ยเขาบอกว่ามาไม่ถึงเดี๋ยวจะไปดูว่าแลนด์มาร์คของจังหวัดตรังในตัวเมืองเก่าเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนี่ฮะโหเป็นรถที่น่ารักและก็เท่มากๆเลย นี่เอาไปตามมาไปไปเลยครับพี่ปอลุยเลยฮะ มาเร็ว มาเร็วมาเร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็ว อ่ะเรามาถึงแล้วครับนี่คือแลนด์มาร์คของจังหวัดตรังนี่คือวงเวียนปลาพยูนซึ่งเขาบอกว่าที่จังหวัดตรังนะตรงเกาะลิบงนะจะเป็นส่วนที่มีหญ้าทะเลขึ้นเยอะมากซึ่งมันเป็นแหล่งอาหารของปลาพยูนคือเราสามารถนั่งเรือไปชมปลาพยูนแบบตัวเป็นๆได้ในย่านของเกาะลิบงเขาก็เลยสร้างวงเวียนปลาพยูนขึ้นมาเพื่อให้ได้เห็นว่าเอ้ยเนี่ยแหละคือสัญลักษณ์แห่งหนึ่งของจังหวัดตรัง
มาดูวงเวียนยิ่งใหญ่มาก แต่ว่าเหนือปลาพยูนมีม้าด้วย แล้วก็มีนางเงือก แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็สวยดี
ไปที่อื่นกันต่อไปครับ โอ้นี่ฮะผมพาไถเอ่อสเก็ตนะมาใกล้ๆกับตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่เขาเรียกว่าย่านเมืองเก่านะผมจะพามาดู street art นี่อาจจะคิดว่าเป็นต้นไม้ธรรมดาทั่วไปแต่นี่คือต้นสีตังเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดตรังเขาเล่าว่าจริงๆแล้วต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกาใต้แล้วคนไทยเนี่ยไปเจอที่มาเลเซียแล้วสวยมากก็เลยนำกลับมาปลูกที่ไทยแล้วก็สวยขึ้นมากลายเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดตรังเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูเป็นตึกรามบ้านช่องซึ่งเป็นแบบแนวชิโนโปรตุกีส อย่างที่บอกไปว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่ง street art นะครับที่ผมพาไปดูต้นสีตังมาที่จะเป็นรูปของต้นยางพาราทำไมถึงตรังถึงมียางพาราเพราะเขาบอกว่าจังหวัดตรังเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดยางพาราของไทยที่แรกเลยกลายเป็นพืชเศรษฐกิจอีกหนึ่งชิ้นที่สำคัญมากของประเทศไทยครับ นี่มาเดินดูย่านเมืองเก่าก็จะเป็นตึกสไตล์ชิโนโปรตุกีสเราจะเห็นความโค้งของตัวเสาราคาเนาะ เดินมาถึงตรงนี้เนี่ยจะเจอกับ street art นี่คือถ้ำมรกตเขาบอกว่าใครที่มาจังหวัดตรังจะไปดำน้ำจะไปว่ายน้ำต้องไปที่นี่เวลาตอนช่วงเที่ยงเนี่ยแสงมันจะทะลุถ้ำลงมาพอดีแล้วสาดส่องกับน้ำทะเลซึ่งภายในถ้ำเนี่ยจะมีหาดทรายสวยงามแล้วก็น้ำใสมากคือผมอยากไปมากผมสัญญาคุณผู้ชมเลยว่า ผมจะต้องกลับไปถ้ำมรกตจังหวัดตรังให้ได้สักครั้ง รับรองต้องมีแน่ๆเอาละแต่วันนี้วันนี้เนี่ยดู street art ไปก่อนแค่นี้ก็สวยแล้วโอ้โหอยากไปมากให้ดูสถาปัตยกรรมความโค้งความอะไรหน้าตรงหน้าต่างนี่โหแบบ ครบมาก มีคนอยู่ไหน เสร็จยัง ช่วยแมวอ่ะ แมว แมวแมวนิ่งมากเลยนี่แมวเชื่องนะเนี่ยไม่ขยับเลย โอ้อันนี้เก่าแก่เลย ตึกนี่ยังคงแบบสมบูรณ์แบบเนาะแบบยังแข็งแรงแม้ว่าจะผ่านมาเป็นสิบสิบปีเนี่ยเราจะเห็นการตกแต่งสถาปัตยกรรมและนี่ก็เป็นอีกตึกหนึ่งโอ้โห สวยงามมาก หาชมยากแล้วเดี๋ยวนี้นอกจากที่ภูเก็ตที่เราเคยเห็นย่านเมืองเก่าเนี่ยก็จะมีที่จังหวัดตรังที่ยังคงแบบเมืองสวยๆแบบนี้ได้มาดูมาเดินเล่นถ่ายรูปสวยมากไปเที่ยวกันต่อ ถึงแล้วสถานที่สุดท้ายในการนั่งรถตุ๊กตุ๊กหัวกบเที่ยวชมเมืองนี่คือแลนด์มาร์คที่ถือว่าสำคัญมากในตัวเมืองตรังนะครับนี่คือวิหารคริสตศาสนานะครับถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญหนึ่งในยี่สิบสถานที่ของตัวเมืองตรังนะครับบางคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยในการเขียนว่าคริสตศาสนาเนี่ยอาจจะเขียนผิดหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเขาก็มีการเขียนแบบนี้นั่นแหละครับสวยมากเดี๋ยวไปเดินเล่นดูข้างในกันไป นี่เราก็นั่งรถพาเที่ยวภายในตัวเมืองกันแล้วนะวันนี้ขอบคุณพี่ปอมากพาผมเที่ยวด้วยรถตุ๊กตุ๊กหัวกบนี่มีที่นี่ที่เดียวให้พี่ปอฝากหน่อยสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมานั่งรถแบบที่ผมนั่งบ้างทำไงบ้างครับ
ครับผม ครับผมครับพี่ ครับ เพจนั่งตุ๊กตุ๊กหัวกบเที่ยวตรังแล้ว search หาตามเบอร์โทร
นี่
รถจะจอดอยู่หน้าสถานีรถไฟตรังนะครับ
ครับ
มาตรังต้องนั่งรถตุ๊กตุ๊กหัวกบ
เยี่ยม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  จากตัวเมืองนะครับขับรถมาประมาณหนึ่งชั่วโมงจะมาอยู่ที่ท่ากระหยงนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นชุมชนบ้านน้ำราบผมจะพานั่งเรือเข้าไปข้างในนี้จะไปดูแสงพระอาทิตย์ตกดินพร้อมกับทะเลแหวกว่าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปกันเลยพี่เขารออยู่จะพาเรานั่งเรือล่องเข้าไปแล้วไปเลยลุย จากท่าเรือนะครับนั่งเรือมาประมาณสักสิบห้านาทีเราจะมาถึงจุดแรกเรียกว่าเขาจมป่าซึ่งเราจะเดินเข้าไปในป่าแห่งนี้ขึ้นไปบนเขาอีกสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีมองลงมาจะเห็นป่าชายเลนเนี่ย จากด้านบนสวยงามมากๆแล้วเขาเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นคลองนะครับซึ่งเป็นน้ำเค็มไม่เชื่อชิมได้ ชิมไม่ดู จะหาว่าไม่เชื่อ นี่ เค็มจริง เดี๋ยวเราไปเดินขึ้นบนเขากันดีกว่า ไปดูความสวยงามข้างบนไปลุยลุย นี่คือหนทางของการเดินขึ้นเขาชมป่าเห็นไหมครับว่านี่คือสะพานไม้ไผ่นี่ไม่ใช่การฝึกนินจาแต่อย่างใดแต่ว่าผมจะพาเดินขึ้นหินข้างหลังเป็นบันไดหินตามธรรมชาติที่เราจะต้องปีนขึ้นไป ถึงข้างบนสุดโอ้โหนี่แหละครับการเที่ยวแบบธรรมชาติหาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วไปลุยกันเลยครับผม ยี่สิบนาทีจากตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ ตลอดเส้นทางใครที่มาเนี่ย ฟิตซ้อมร่างกายให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอ ทานน้ำเยอะๆด้วย ถามจริง ทางนี้จริงดิ หรือทางนี้วะ ทางนี้ทางนี้ ผมว่าน่าจะทางนี้แหละ บันไดมันมัน มันดูเป็นธรรมชาติไปหมดอะเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นทางเดินอะ โอ้ย I love การเดินป่า I love I love I love ใส่กางเกงตัวนี้ทีไร ขึ้นเขาทุกที Very good จริงๆผม acting นะผมหายใจ ปกติมากผมเป็นนักกีฬาแต่คือแบบผมรู้สึกว่ารายการมันได้คอนเทนต์อะไรกันแบบ ตอนนี้เราเดินมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้อยากให้เห็นเหงื่อที่ใต้ตาผมนี่คือแบบ เหงื่อของคนทำงาน ยังมีบันไดอีกครับผม โอ้แต่อยากให้ดูข้างหลัง คือข้างหลังเนี่ย ก็สวยมากแล้วนะ หรือเราเอาแค่นี้พอไหม ผมจะไปตรงนั้นไปไปไปโอ้โหลมโอ้โหลมลมโอ้โหลมแรงลมแรงโอ้โหตัวต้านตัวต้านลม โอ้โห สวยมากหนทางมันอาจจะสลับซับซ้อนเดินขึ้นมายากลำบากนิดหน่อยแต่พอขึ้นมาวิวอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มเหนื่อยทุกหยาดเหงื่อที่เสียไปมันคุ้มค่าจริงๆมองไปรอบๆเนี่ยเราจะเห็นเหมือนป่าชายเลนที่จะมีคลองเนี่ยโอ้โหจริงๆแล้วดูไปดูมาเนี่ยคล้ายๆกับลุ่มน้ำแอมะซอนเลยนะเนี่ยสวยงามมากนี่คือประเทศไทยจังหวัดตรังที่ผมพามาแล้วก็บรรยากาศกำลังดีลมโกรกมากแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินเดี๋ยวผมจะเดินกลับลงไปแล้วจะนั่งเรือเพื่อพาไปดูแสงสุดท้าย ที่ทะเลแหวกจะรีบไปให้ทันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะขอดื่มด่ำก่อนแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าตรงนั้นจะดูจากด้านบนแล้วจะเหมือนกับเกาะรูปหัวใจที่ปกคลุมไปด้วยป่าชายเลนและนี่คือบนยอดเขาจมป่าได้เห็นความสวยงามของจังหวัดตรังสวยมากๆเลยครับ ว้าว Vanilla Sky จบลงแล้วนะครับกับทริปหนึ่งวันที่จังหวัดตรังของเรานะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าภาคใต้แบบนี้เนี่ยจะต้องไปเที่ยวเมืองใหญ่ๆ จังหวัดใหญ่ๆ แต่ว่าผมพามาเที่ยวจังหวัดรอง เราจะเห็นว่าที่นี่เนี่ยก็มีเสน่ห์ศิลปวัฒนธรรมอาหารการกินและสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่รอให้ผู้คนเนี่ยได้มาท่องเที่ยวและสัมผัสเหมือนที่ผมได้มา แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าทั้งวันเนี่ยผมใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่กับภาคใต้ที่หลายคนอาจจะคิดว่าแพง ขึ้นมาเลยฮะเห็นไหมครับว่าราคาดีมาก ๆ ใช้เงินไม่เยอะอย่างที่คิดใช่ไหมครับ แล้วถ้าใครอยากติดตามแฟนเพจ Facebook ของเราล่ะครับ ขึ้นมาเลยสแกน คิว อาร์ Code ให้ทันจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทาง เที่ยวทั้งที่โจวี่อยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับ ส่วนสำหรับสัปดาห์หน้า ผมจะยังคงอยู่ที่ภาคใต้ต่อ แต่จะพาไปเที่ยวที่ไหน จังหวัดไหน โอ้โห รับรองว่าสนุกและตื่นเต้นมากสำหรับวันนี้เนี่ย ขอตัวไปดื่มด่ำกับวานิลาสกายของจังหวัดตรังที่แสนอบอุ่น ขอขอบคุณ เซเว่น อีเลฟเว่น King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.